สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ค่ะแอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley-Davidson Fat Boy 114 Cubic นะคะคันนี้เป็นรถปี 2019 ค่ะลูกค้า เลขไมล์หลักพันกิโลเมตรเท่านั้นค่ะสำหรับเลขไมล์อยู่ที่ 9,900 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley-Davidson Fat Boy 114 Cubic ปี 2019 คันนี้นะคะลูกค้า สเปคของเขาเป็นตัว MY ค่ะ เป็นตัวประกอบไทยนะคะ ตัวรถค่ะเป็นสีดำเงา Vivid Black นะคะลูกค้าก็เป็นสีเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ นี่นะคะ เป็นสีดำเงา มีคาดเป็นเส้นนะคะ แล้วก็มีเพจ Harley-Davidson USA ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ แต่คันนี้ค่ะพิเศษที่ไม่เหมือนกับคันอื่นนะคะ เพราะว่าคันนี้ค่ะ เจ้าของเดิมนะคะลูกค้าได้ทำการถอดชิ้นส่วนเนี่ยไปทำโครเมียมทั้งคันค่ะ เดี๋ยวแอดมินจะไล่ให้ดูว่ามีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูกันก่อน ตัวนี้เป็น MLY นะคะ เป็นตัวประกอบไทยค่ะ ที่เพจก็จะติดไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ Factory SDMC Thailand Limited นะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ Milwaukee 8 114 Cubic 1868 cc ค่ะสำหรับของแต่งอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะมาพร้อมกับท่อ Bassani ค่ะ เสียงรั่นเลยนะคะสำหรับท่อ Bassani ออกเป็นแบบเพราะมากๆนะคะ กลองเป็นกลอง S&S Cycle จูนกล่อง Screamin Eagle ค่ะลูกค้าสำหรับที่แอดมินบอกนะคะว่า เจ้าของเดิมได้ทำการถอดไปชุบโครเมียมเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งคันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝาเครื่องด้านบนนะคะ ฝา timer นะคะ ฝานี้นะคะลูกค้า แล้วก็นี่ค่ะ เปท้ายคาดกลางนะคะ โดยปกติค่ะ Fat Boy เนี่ยโครเมียมเดิมจากโรงงานเนี่ยสีจะเป็นขุ่นๆนะคะลูกค้า แต่คันนี้เนี่ยชุบโครเมียมเป็นสีเงินค่ะทำให้รถดูใหม่มากนะคะ ลูกค้าเงามากค่ะ ดูเงาสะท้อนแอดมินนะคะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ นี่ค่ะ ฝานะคะ ปกติจะเป็นสีดำใช่ไหมคะลูกค้านี่นะคะ ชุบโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ ดูเงาดูสวยมากนะคะปักกับค่ะลูกค้า นี่ค่ะ ชุบโครเมียมทั้งหมดเลยค่ะ นี่มือเบรกคลัตช์ก็เช่นเดียวกันปกติจะเป็นสีขาวขุ่นๆนะคะนี่ก็คือชุบโครเมียมทั้งหมดเลย ชุดหัวนะคะ นี่ค่ะ เงาวับเลยค่ะ ตาแตกค่ะลูกค้ายิ่งออกแดดยิ่งสวยนะคะ โช้คหน้านะคะ ไปจนถึงล้อแม็กค่ะ นี่ค่ะลูกค้า ตัวล้อแม็กนะคะ ชุบโครเมียมทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะ ดังนั้นก็คือหมดปัญหาที่ล้อแม็กเป็นรอยด่างใน Fat Boy เลยนะคะ คันนี้ก็เลยทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นมาก รถดูใหม่มาก รถดูเงามาก เพราะว่าชุบโครเมียมทั้งคันค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูจุดที่ชุบโครเมียมก่อนนะคะ กระจกก็เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าชุบโครเมียมนะคะ นี่ค่ะ มือเบรกมือคลัตช์ประกับนะคะ ฝาเดอร์บี้ค่ะลูกค้าเงาไหมคะ เงามากค่ะลูกค้า นี่นะคะ คาดกลางถังน้ำมันค่ะ สวยงามค่ะ ขนาดที่ครอบสายพานนะคะ ยังชุบโครเมียมเลยค่ะ นี่เลยค่ะ คันนี้ก็เลยดูพิเศษโดดเด่นกว่า Fat Boy คันอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันต่อค่ะ อันนี้พาไล่ชมจุดที่ทำโครเมียมมานะคะ ท่อกองกล่องแล้วเนาะแฮนด์ค่ะลูกค้าแฮนด์คันนี้เป็นแฮนด์สูง 12 นิ้วนะคะปลอกแฮนด์เป็นของ Avon ค่ะ แล้วก็ไฟเลี้ยวหน้าค่ะนี่นะคะ อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ เป็นไฟเลี้ยวหน้า LED เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะคะ เงามาก คันนี้เงามากๆเลยค่ะ อ๋อ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้าโช้คหลังเปลี่ยนมาแล้วนะคะ เป็นโช้คหลัง YSS นะคะ นี่ค่ะ แต่โช้คหลังเนี่ยจะอยู่ด้านในนะคะ ลูกค้าจะอยู่ตรงกลางนะคะ แต่ในรูปถ่ายที่แอดมินลงเนี่ย เดี๋ยวมีโช้คที่แอดมินถ่ายไว้ด้วยค่ะ ไปกันต่อเลย ให้ดูรอบคันเลยนะคะ สวยงามค่ะ คันนี้รถปี 19 นะคะ เลขเกียร์ 19 ค่ะ แล้วก็สายหัวเทียนนะคะ เป็น Screamin Eagle นะคะลูกค้า แล้วก็ป้ายทะเบียนค่ะ ป้ายทะเบียนข้างพับได้เป็นของ NMD นะคะ แล้วก็ฝาถังน้ำมันค่ะ เป็น Pop Up ของ HD นะคะลูกค้า สวยงามเลยค่ะ ที่คือถ้าจะถอดไปทำทั้งคันแบบนี้แอดมินบอกเลยว่ายากมากๆแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำนะคะ แต่เจ้าของคันนี้นะคะทำมาให้ลูกค้าทั้งหมดแล้วค่ะ ลูกค้าไม่ต้องทำแล้วนะคะรถสวยมากเงามากนะคะ ยากมากนะคะ ลูกค้าที่จะถอดไปทำทั้งคันแบบนี้นะคะ คันนี้คือจบเลยค่ะ ดูล้อหลังค่ะ เงาวับเลยค่ะ สวยมากค่ะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวน์การผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ที่ description ด้านล่างค่ะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรหรือว่าทัก LINE Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ